ลองนึกภาพ Sebastian Vettel แชมป์โลก สี่ สมัย ที่เลือกเกษียณตอนอายุเพียง สามสิบห้า ปี หรือ Daniel Ricciardo ที่เคยชนะมาแล้ว แปด สนาม แต่กลับต้องโบกมือลากิจตอนอายุ สามสิบห้า เช่นกัน ขณะที่อีกฟากหนึ่งของโลกกีฬานะครับ เราเห็นทอมเบรดี้เล่นในอเมริกันฟุตบอลไปจนเกือบ สี่สิบห้า ปี และเห็นเลบรอนเจมส์ที่ยังยืนระยะในสนามบาส เอ็น บี เอ ได้ในวัย สี่สิบ ปี ความจริงที่โหดร้ายของ Formula 1 นะครับ ก็คือนักแข่งหลายคนนะครับ หมดอาชีพก่อนอายุ สามสิบ ด้วยซ้ำ ทั้งที่พรสวรรค์ยังสดใหม่อยู่ สิ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือ ถ้าเราย้อนกลับไปในยุค แปดสิบ หรือ เก้าสิบ นะครับ เราเห็นนักแข่งอายุ สามสิบห้า จนถึง สี่สิบ ปี ยังโลดแล่นในสนามได้อย่างปกติ แต่ในปัจจุบันนะครับ อายุเฉลี่ยของนักแข่ง Formula 1 ลดลงเหลือเพียง ยี่สิบเจ็ด ปี จากที่เคยเกิน สามสิบ ปีมาตลอด ดาวรุ่งนะครับถูกดันขึ้นมาเร็วเรื่อยๆ เราเห็น Max Verstappen ลงสนามตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปี หรือปัจจุบันนะครับ อันเดรีย คิมี อันโตเนลลี่ อายุเพียง สิบแปด ปีเท่านั้น และยังมีหน้าใหม่อีกมากมายนะครับที่เข้าสู่กีฬานี้โดยวัยที่น้อยจนน่าตกใจ รถ Formula 1 นะครับไม่ใช่ศัตรูของพวกเขา แต่ระบบโครงสร้างและการเมืองเบื้องหลังต่างหากครับ ที่กำลังทำให้อาชีพนี้สั้นลงอย่างไม่ควรจะเป็น สิ่งแรกที่ทำให้อาชีพนักแข่ง F1 สั้นลงนะครับ ก็คือเกมการเมืองและการเงินภายในทีม มันคือการแข่งขันที่ดุเดือดยิ่งกว่าการซิ่งในสนาม เพราะบนกริดนะครับมีเก้าอี้ให้แค่ ยี่สิบ ที่นั่งทั่วโลก แม้ว่าจะมีการอนุมัติให้ Cadillac Formula One Team ซึ่งได้รับการสนับสนุนจาก General Motors ให้มาเข้าร่วมในปี สองพันยี่สิบหก แต่การเพิ่มเพียง สอง ที่นั่งนะครับ ก็ยังถือว่าน้อยเกินไป เมื่อเทียบกับนักแข่งที่มีพรสวรรค์นับร้อยคนที่รอโอกาสอยู่ครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ที่นั่งใน F1 นะครับไม่ได้ตัดสินกันด้วยความสามารถเพียงอย่างเดียว แต่เต็มไปด้วยผลประโยชน์ทางธุรกิจ เราเห็นชัดเจนในกรณีของไมเคิล แอนเดทรีที่ถูกลดบทบาท แม้จะมีความตั้งใจจริงในการเข้าร่วม นี่สะท้อนว่าใครจะได้ที่นั่งใน F1 นะครับ บางครั้งขึ้นอยู่กับเครือข่าย และเงินทุนมากกว่าความเร็วในสนามเสียอีกครับ อีกปัจจัยที่สำคัญนะครับก็คือบทบาทของ Driver Academy ซึ่งเปรียบเสมือนโรงงานผลิตนักแข่งหน้าใหม่ ทั้ง Red Bull Junior Team Ferrari Driver Academy Mercedes Young Driver Program หรือ McLaren Young Driver Program ล้วนมีภารกิจดันนักแข่งรุ่นเยาว์ที่ทำผลงานดีขึ้นมาสู่ Formula 1 ให้เร็วที่สุดครับ และเมื่อเปิดทางให้ดาวรุ่งเหล่านี้นะครับ ทีมก็มักต้องตัดนักแข่งรุ่นพี่ ที่ฟอร์มไม่โดดเด่นออกไปครับ นี่คือแรงกดดันที่หนักหน่วง เพราะแม้ว่าคุณจะเก่งนะครับ แต่ถ้ามีเด็กหน้าใหม่ที่สดกว่า แรงกว่า และถูกผลักดันโดยสปอนเซอร์ใหญ่ๆ คุณก็จะมีโอกาสที่จะเสียเก้าอี้ได้ในทันทีครับ สัญญานักแข่งนะครับยังมาพร้อมกับ performance cost หรือกิโยตินที่แขวนคอไว้เหนือหัว หากผลงานไม่เป็นไปตามเป้านะครับ หรือสร้างความเสียหายให้กับทีมมากเกินไป คุณก็จะถูกตัดสัญญาอย่างไร้เยื่อใยครับ ตัวอย่างมีให้เห็นชัดเจนเลยนะครับอเล็ก อัลบอน นักแข่งชาวไทยนะครับที่ถูกดันขึ้นสู่ทีมใหญ่อย่างเรดบูลเร็วเกินไปครับพอปรับตัวไม่ทันนะครับ ก็ถูกถอดออกทันที แม้จะกลับมาได้ที่วิลเลียมในเวลาต่อมานะครับ แต่เขานะครับก็เสียเวลาไปหลายปีเลยครับ กรณีของสตอฟฟอนแวนดอนดาวรุ่งของแมคคาเรนนะครับก็เช่นกัน หลังอยู่เพียง สอง ปีนะครับที่ฟอร์มไม่เข้าเป้า ก็ถูกเบียดหลุดจาก F1 ไปเลยครับ หรืออย่างนิกเดอร์วีที่แม้จะเป็นแชมป์ Formula E และฟอร์มูล่า ทู ก็ยังอยู่ใน F1 ได้เพียงแค่ สิบ สนามครับ ก่อนจะถูกอัลฟาเทอรี่ปลดอย่างรวดเร็ว แม้กระทั่งอดีตแชมป์โลกอย่างชักวิลเนิฟก็ยังไม่รอดจากกติกานี้เลยครับ เมื่อความเร็วหายไปนะครับ ก็ถูกตัดสัญญาก่อนกำหนดครับ ที่นั่งบางส่วนนะครับ ก็ถูกผูกไปด้วยเรื่องเงิน ซึ่งแฟนๆนะครับรู้จักในชื่อว่า Pay Driver หมายถึงนักแข่งนะครับที่นำเงินสนับสนุนมหาศาลมาสู่ทีม จนทีมนะครับต้องเลือกพวกเขา แม้ความเร็วนะครับ อาจจะไม่ใช่ระดับต้นๆ ตัวอย่างที่เห็นชัดเจนเลยนะครับก็คือแลนซ์ สโตรลที่เป็นลูกชายของเจ้าของทีมแอสตันมาติน นิกกี้มาเซปิน ที่มาเพราะสปอนเซอร์ของบริษัทพ่อ หรือนิโคลัสลาติฟีที่นำเงินจากโซฟิดาและลาวาซามาให้วิลเลียม ในทางตรงกันข้ามนะครับ นักแข่งฝีมือดีแต่ไม่มีเงินหนุนหลัง เช่น เอสเตบัน กูเตเรส หรือปาสกาลแวไลกลับถูกเบียดตกขอบเร็วเกินไปครับ อีกศัตรูหนึ่งนะครับที่โหดร้ายไม่แพ้กันก็คือ แรงกดดันทางร่างกายและจิตใจ เพราะแม้จะผ่านเกมการเมืองได้แล้วนะครับ นักแข่งเองนะครับก็ต้องสู้กับร่างกายและหัวใจของตัวเองตลอดเวลา สุขภาพจิตใน Formula 1 นะครับเป็นเรื่องใหญ่กว่าที่หลายคนคิด การแข่ง ยี่สิบสี่ สนามต่อฤดูกาลบินข้ามทวีปแทบทุกสัปดาห์ทำให้แทบไม่มีวันหยุด ความเครียดและแรงกดดันนะครับ สะสมจนเกิดภาวะหมดไฟ ตัวอย่างที่ดังที่สุดนะครับก็คือ Nico Rosberg ที่ประกาศเกษียณทันทีนะครับหลังจากคว้าแชมป์โลกในปี สองพันสิบหก เพราะเขานะครับยอมรับว่าการต่อสู้ทั้งปีเพื่อเอาชนะ Lewis Hamilton ใช้พลังงานทางจิตใจไปหมดสิ้น เขานะครับไม่สามารถทนแรงกดดันแบบนั้นได้อีกต่อไปครับ คาร์ลอส ไซน์ซีเนียร์พ่อของไซน์จูเนียร์เคยพูดไว้อย่างชัดเจนว่า Formula 1 ในยุคปัจจุบันไม่ใช่แค่การแข่งขัน แต่มันคือการทำงาน สามร้อยหกสิบห้า วันต่อปี ไม่มีวันหยุดที่แท้จริงครับคำพูดนี้นะครับอธิบายสภาพชีวิตนักแข่งได้ตรงที่สุดเลยครับ ด้านร่างกายนะครับก็ไม่ปราณีเช่นกัน แม้ว่าเทคโนโลยีนะครับจะทำให้ F1 ปลอดภัยขึ้น แต่การบาดเจ็บเพียงครั้งเดียวนะครับ อาจจบอาชีพได้ทันทีครับ โรเบิร์ต คูบิซ่าสูญเสียโอกาสช่วงพีคนะครับหลังอุบัติเหตุแรลลี่ในปี สองพันสิบเอ็ด เฟลิเป้ มาสซาถูกชิ้นส่วนกระแทกศีรษะในปี สองพันเก้า และไม่เคยกลับมาสู่ฟอร์มเดิมเลยครับ จูเบียงรี่ต้องจบชีวิตจากอุบัติเหตุที่ซูซูกะในปี สองพันสิบสี่ จนกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการใช้ฮาโลเพื่อปกป้องนักแข่งครับ หรือกรณีโรมันกรอสชอง ที่รอดจากไฟลุกที่บาห์เรนในปี สองพันยี่สิบ แต่ก็ตัดสินใจออกจาก F1 ไปแข่ง IndyCar แทน เพราะเขายอมรับตรงๆว่า ลูกๆเขานะครับเกือบจะไม่มีพ่อแล้ว อีกเหตุผลนะครับที่ทำให้บางคนนะครับอยู่ไม่นานก็คือ การเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีและกฎกติกา ทุกครั้งนะครับที่ เอฟ ไอ เอ ปรับกฎ แนวทางการออกแบบรถก็เปลี่ยนไป และนักแข่งนะครับต้องปรับตัวตามทัน หากสไตล์การขับไม่เข้ากับรถก็มีสิทธิ์ฟอร์มตกได้ทันทีครับ Daniel Ricciardo เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับเมื่อสไตล์การขับของเขานะครับต้องการรถที่ท้ายมั่นคง แต่รถแมคคาเรนนะครับในช่วงที่เขาย้ายไป กลับมีท้ายไม่นิ่ง ผลงานจึง drop อย่างรวดเร็ว จนเสียที่นั่งไปในที่สุดครับ หรือแม้แต่แชมป์โลกอย่าง Sebastian Vettel ที่เคยครองยุค วี แปด โดยการเป็นแชมป์ สี่ สมัย แต่เมื่อก้าวเข้าสู่ hybrid era ฟอร์มกลับตกลงจนไม่เคยกลับมาใกล้เคียงเดิมอีกเลยครับ ส่วน Kimi Raikkonen เอง ก็เป็นนักแข่งที่เก่งมากในยุค วี สิบ แต่ใช้เวลานานนะครับกว่าจะปรับเข้าสู่ยุคไฮบริดได้ ที่น่ากลัวกว่านั้นนะครับ ก็คือการมาของ Simulator Generation ซึ่งเปลี่ยนวิธีการคัดเลือกและพัฒนานักแข่งไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ทีมนะครับสามารถใช้ซิมทดสอบนักแข่งรุ่นใหม่ได้ง่าย และต้นทุนต่ำ ไม่ต้องเสี่ยงเอารถจริงออกไปวิ่ง เด็กรุ่นใหม่นะครับที่โตมากับ sim racing อย่าง Max Verstappen แลนโด นอริส หรือจอร์จ รัสเซล ปรับตัวกับรถจริงได้เร็วมากครับ ขณะที่นักแข่งรุ่นเก่านะครับที่ไม่ถนัดซิม ก็เสียเปรียบในทันทีเลยครับ แม้ว่าอาชีพนักแข่งจะสั้นนะครับ แต่ก็มีข้อยกเว้นที่ยืนระยะได้นาน เพราะพวกเขานะครับคือคนที่มีคุณสมบัติพิเศษบางอย่างครับ Lewis Hamilton ที่อายุ สามสิบเก้า ปี ยังเป็นแบรนด์ระดับโลกที่ใหญ่กว่า F1 เสียอีกครับ แชมป์โลก เจ็ด สมัยทำให้เขาแทบไม่มีใครแทนที่ได้เลยครับ Fernando Alonso นะครับที่ตอนนี้นะครับอายุ สี่สิบสาม ปี แสดงให้เห็นว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข เพราะความเข้าใจเชิงเทคนิคของเขานะครับอยู่ในระดับอาจารย์เลยครับ สามารถดึงศักยภาพรถออกมาได้เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เสมอครับนิโค ฮูเคนเบิร์ก ที่อายุ สามสิบเจ็ด ปีก็เป็นอีกหนึ่งกรณีครับ เขามีความน่าเชื่อถือสูง ปรับตัวเข้ากับรถใหม่ได้เร็ว และมีค่าตัวที่เหมาะสม จึงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับทีมการตลาดครับ เมื่ออาชีพใน F1 จบลงนะครับ ก็ไม่ได้หมายความว่านักแข่งเหล่านั้นนะครับ จะหมดเส้นทางในวงการมอเตอร์สปอร์ต และคนนะครับไปสร้างชื่อในซีรีส์อื่นอย่าง Formula E ที่เน้นรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่น สตอฟเฟล ฟานดอน ที่ไปคว้าแชมป์โลกที่นั่น หรือเดวี่นะครับที่กลับไปหลังจากถูกปลดจาก F1 ครับ หลายคนนะครับเลือกเส้นทาง IndyCar ในอเมริกานะครับ อย่างโกรชชองที่ประสบความสำเร็จ หรือมาคัสเอเล็กสันที่ชนะอินดี้ห้าร้อย ขณะที่บางคนนะครับไปแข่งขัน ดับเบิลยู อี ซี หรือเลอมัง อย่างแบรนดอนฮาร์ลีย์และเซบาสเตียนบูเอมีที่ต่างก็คว้าแชมป์ได้เช่นกันครับ สรุปแล้วนะครับ อาชีพนักแข่ง F1 นะครับไม่ได้สั้นเพราะพวกเขาหมดความเร็วครับ แต่เป็นเพราะการต่อสู้กับปัจจัยที่ซับซ้อนหลายด้าน การเมืองและเงินทุนที่บีบให้เก้าอี้ ยี่สิบ ที่นั่งนี้นะครับ กลายเป็นสมรภูมิที่โหดร้าย ความท้าทายทางจิตใจและร่างกายนะครับ ที่ต้องรับแรงกดดัน สามร้อยหกสิบห้า วันต่อปี พร้อมกับความเสี่ยงที่แฝงอยู่ครับ การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีนะครับที่ทำให้รถในแต่ละยุคต้องการทักษะที่แตกต่างกัน และระบบ Academy นะครับที่ดันเด็กรุ่นใหม่เข้ามาแทนที่อย่างไม่หยุดหย่อน อาชีพนักแข่ง F1 นะครับไม่ใช่มาราธอนที่วิ่งไปอย่างสม่ำเสมอ แต่เป็นการแข่ง sprint ที่ความเร็ว สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทุกคนนะครับต้องให้ทุกอย่างในทุกๆวินาที เพราะโอกาสที่จะกลับมาอีกครั้งนะครับ หาได้ยากครับ แต่ถึงจะสั้นนะครับ แต่การได้เป็นนักแข่ง F1 นะครับ แม้เพียงปีเดียว ก็คือบัตรผ่านประตูสู่ตำนานแห่งความเร็ว เพราะมันคือข้อพิสูจน์ตัวเองในวงการที่ท้าทายที่สุดในโลกครับคำถามที่น่าสนใจนะครับ F1 นะครับควรเพิ่มทีมและมีที่นั่งมากขึ้นหรือไม่ เพื่อให้นักแข่งที่มีพรสวรรค์ได้มีโอกาสมากขึ้น หรือความจำกัดของที่นั่งนี้นะครับทำให้ F1 มีความพิเศษ การที่มีเพียง ยี่สิบ คนในโลกที่ได้ขับรถ F1 นั่นเอง ที่ทำให้มันเป็นจุดสุดยอดของกีฬามอเตอร์สปอร์ต คุณคิดอย่างไรครับ ปัจจัยไหนนะครับที่ทำให้คุณคิดว่ารุนแรงที่สุด และนักแข่งคนไหนนะครับที่คุณคิดว่าควรได้โอกาสกลับมา F1 อีกครั้ง คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ขอบคุณที่ติดเครื่องฟังจนถึงโค้งสุดท้ายครับ คุณกำลังอยู่กับ Cassybank Channel ที่ที่รถทุกคันนะครับไม่ใช่แค่เหล็กกับล้อ แต่คือเรื่องราว วิศวกรรม และแรงบันดาลใจ กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสุดเร่าร้อนจากโลกมอเตอร์สปอร์ต และเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง Cassybank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ